สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพอกันอีกแล้วครับกับ เอ็ค อุบลคนก้นครัว อี พี พิเศษครับ เป็นการ เขาเรียกเอิ้นหยังหรอครับอ่า เกษตรมือใหม่ครับ เป็นรายการเกษตรมือใหม่ครับ เป็นรายการใหม่เลยครับ หลังจาก ครั้งที่แล้ว พาพี่พาน้องมาปลูกผักสวนครัวครับ ครั้งนี้ก็ได้ เม็ดพันธุ์มาใหม่ครับ ข้าวโพดขาว พันธุ์กินดิบครับ พอดีได้เม็ดมา ก็เลยว่าสิมาลองปลูกเบิ่งครับ ว่ามันสิ ฟักใหญ่ ยาวงาม เม็ดเต็มคือเพิ่นบ่ครับ ก็บ่มีสูตรตายตัวบ่มีเคล็ดลับอิหยังเลยครับมื้อนี้ มือใหม่ล้วนๆพาพี่พาน้องมา ทดลองปลูกพร้อมกันเลยครับ กับข้าวโพดขาวครับ กำลังเป็นได้รับความนิยมครับ ฟักหนึ่งก็ขาย สี่สิบห้าสิบบาทเพิ่นว่า ผมก็บ่เคยซื้อกินหรอกครับ แต่ว่าก็เห็นอยู่ในเฟซใน กลุ่มคนปลูกข้าวโพดเพิ่นก็ เริ่มปลูกกันหลายแล้วครับ ผมก็บ่เคยกินรสชาติมันว่ามันสิออกมาแนวใด ลางคนก็ว่าหวาน หวานมันเพิ่นว่า มื้อนี้ก็เลยว่า สิมาลองปลูกเบิ่งครับ กับ เอ็ค อุบลคนก้นครัว กับรายการเกษตรมือใหม่ครับ เดี๋ยวเรามา เบิ่งวิธีการปลูกกันเลยครับผม ก่อนอื่นครับ นี่ ถังสีครับ เดี๋ยวเรามา พอดีอยู่นี่มันเหลืออันนี้ครับ ผมสิเพาะกล้าก่อนครับ พอดีผมมีกระถางหน่อย ผมก็ว่าสิบ่ได้ อันนี้ก่อน ก็เลยว่าสิเพาะ ต้นกล้าต้นอ่อนมันก่อนครับ ว่าสิลองเพาะเบิ่งสักสิบต้น เดี๋ยวเรามา อันนี้เลยครับ อยู่นี่มื้อนี้ผมมี พีทมอสครับ ผมจะใส่พีทมอสในการ เพาะต้นกล้ามันครับ นี่ครับ เพราะมันมีสารอาหารมีหยังของมันอยู่ในตัวมันแล้วครับ พีทมอส ใส่ลงไป มันพอสักสิบครับ มันก็เป็นแห้งๆนะครับ เดี๋ยวจังจะมาผสมน้ำใส่อีกทีหนึ่ง อืม โอเค น่าจะพอครับ เป็นหยังผมถึงใส่พีทมอส เพราะว่า พีทมอสมันเหมาะสมกับการ เป็นตัวเพาะกล้าครับ หรือเราอาจสิใช้เป็น ดินที่ซื้อมาดินปลูกเป็นถุงก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นพีทมอสนี่มันสิ ล้วนมันสิมีสารอาหารอยู่ในหั้นนะครับสำหรับต้นอ่อน มันสิเหมาะ สำหรับให้เฮ็ดให้ต้น อ่อนมันเจริญเติบโตดีๆครับ ผมก็เลยเลือกใช้พีทมอส เอาได้ครับ เดี๋ยวเรามา อันนี้เลยครับผม เดี๋ยวเรามา ใส่น้ำก่อนครับ โอ้โห ใส่บ่ต้อง แช่หลายเลยครับ เพราะให้มัน หมาดๆครับ เพราะว่าคันเราบ่ใส่ น้ำแล้วเราเอาใส่ กระถางเพาะเลยนี่ เวลาเรารดน้ำนี่มัน สิไหลออกครับ ไปสะดวก ผสม ใส่พื้นเลยก็ได้ครับ ใส่ ถังหรือใส่หยังก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ กำก็ สิเป็นก้อนๆนะครับ นี่ ถือว่าใส่ได้แล้ว พีทมอสนี่เราบ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยเลยครับ ในการเพาะต้นกล้า มื้อนี้ เรามา ใส่กระถางเลยครับ ลองเพาะเบิ่งครับ ปลูกเบิ่ง ก็สิปลูกใส่กระถางนี่แหละครับ ปลูกใส่ถุงปลูก อันนี้สิเพาะกล้าก่อนครับ เดี๋ยวเรา มาเอา ดินเพาะใส่กระถางหน่อยครับเลยครับ ใส่นี่บ่ต้องกดเด้อครับ ใส่เบาๆ กระแทกจักหน่อยแต่ว่าบ่ต้องเอามือเป็น ดันครับ เพิ่นว่า ผลผลิตในการเก็บเกี่ยวข้าวโพดในการปลูก เพิ่นว่าสิใช้เวลา อืม เดี๋ยวได้ครับ หกสิบถึงหกสิบห้ามื้อ ก็เท่ากับว่า ประมาณสองเดือน สองเดือนถึงสองเดือนครึ่งโดยประมาณครับตามความสมบูรณ์ และก็สภาพอากาศครับ เพิ่นว่านะ ผมก็ เลยแต่ว่า เอ้ย ระยะเวลาสองเดือนนี้ ก็ ก่อนปีใหม่ที่ได้กิน หมากอยู่แล้วนะว่าครับเนาะ ก็เฮ็ดปลูกไปทดลองไปครับ บ่มีผิดบ่มีถูก มันก็บ่ได้ลงทุนอิหยังหลายครับ เม็ดข้าวโพดก็ ซองหนึ่งก็ ยี่สิบสามสิบบาท มันก็พอซื้อได้ครับ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ สิบต้นครับผม เดี๋ยวเรามาใส่เม็ดกันเลยครับ เราก็สิใส่ กระถางละเม็ดครับ นี่ครับ เม็ดเพิ่น มันก็สิมีแบบ เม็ดใหญ่เม็ดน้อย ความสมบูรณ์ เพิ่นว่าเปอร์เซ็นต์การงอกนี่ ก็ดีอยู่ครับ เพิ่นว่าเปอร์เซ็นต์การงอก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์เลยครับว่า มันสิเป็นคือเพิ่นใดมันแล้วเราสิได้ การปลูก เราก็เอา ทางนี้ครับ เนี่ย หม้องที่มันติดอันนี้ครับ ตัวนี้ ทางนี้ทางแหลมนี่ครับ ทิ่มลง เราอาจสิ เจาะรูไว้ก่อนก็ได้ครับ เจาะจั่งซี้ครับ เจาะแล้วก็หยอดลงไป หรือสิใส่เม็ดวาง แล้วก็กดลงไปได้เลยนะครับ วันนี้ผมติด เลือกเอาแต่ เม็ดมันใหญ่ๆสมบูรณ์ ลงปลูกเบิ่งครับ เดี๋ยวเราจะ มาทดสอบกันไผสิเป็นไผครับ มันต้องได้กินแน่นอน บ่อยากปลูกหลายครับก็ เพราะว่าเป็น ที่ก็บ่ค่อยมีหลาย นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ในการ ปลูก สิบต้น เอาสิ ขั้นตอนต่อไปก็ติด รดน้ำบัดนี้ รดน้ำให้ชุ่มๆไปเลย แล้วเราเอา เพิ่มใส่ก่อนครับ นี่ครับ บ่ต้องสาดแห้งนะครับก็ค่อยๆลงไปครับ หลังจากที่เรารดน้ำนี่ก็ มื้อต่อมาเราก็บ่จำเป็นต้องรดเลยครับก็ อาจจะ สองสามมื้อ โดยประมาณครับจั่งมาเบิ่ง เพราะว่าพิษมอดเขาสิอมน้ำได้ดีครับเขาสิเก็บความชื้นได้ดี ถ้าเรารดน้ำแฉะหลายก็ สิเฮ็ดให้ เม็ดพันธุ์เรามันเน่าครับ นี่ มื้อที่สามมื้อที่สี่ จั่งมาหดหรือบ่ซั้นหรือต้นอ่อนมันงอกครับ พอสามถึงห้ามื้อ เขาก็สิเริ่มงอกแล้วครับ ถ้าเม็ดเขามีความสมบูรณ์นี่ครับ อืมเรียบร้อยครับ อันนี้เรา สามารถที่เอาวางไว้ ในที่โล่งแจ้งได้เลยครับแดดลำไรลำไรได้ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ง่ายๆครับ โอ้ย หวมซะเนาะ นี่ครับ ง่ายๆบ่ได้มีหยังยุ่งยากครับ แต่ผมก็สิ เอาวางเรียง ไว้ในโรงเพาะผมนี่แหละครับ ไปเดี๋ยวเราเอาไป วางไว้ มองไปโรงเพาะเฮาครับผม นี่ครับ ผมก็จะวางไว้จังซี่ เอาวางไว้เลยครับบ่ต้อง อีก สามถึงห้ามื้อครับ เขาก็สิเริ่ม แทงหนอ แตกขึ้นมา แล้วก็หลังจากนั้น เขาก็สิ ให้เขาแทงหนออยู่อีกสัก ประมาณมื้อหลังจากที่เขาเพาะมื้อนี้ ก็นับไปอีกประมาณ สิบมื้อสิบห้ามื้อครับ โดยประมาณก็สิใช้อยู่ประมาณสิบมื้อ เขาจังสิเอาไปลง ในถุงหรือกระถางไงก็ ที่ลงในถุงประมาณนี้ครับ ผู้ใดมีกระถางก็ลงใส่กระถางครับก็เอาบ่ต้องใหญ่หลายก็ได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยว อีก สามสี่มื้อเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งครับผมว่า ความเจริญเติบโตของเขาสิเป็นอย่างไรครับ อย่างไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้กับรายการใหม่ครับ เกษตรมือใหม่เพิ่นว่า ครับผมตอนนี้กับวันนี้ก็ขออนุญาต เก็บของก่อนครับผมสวัสดีครับ